รายงานผลการดำเนินงานแบบข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นายสมชาย ฟองศักดิ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองลำพูน ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ภาระงาน นายสมชาย ฟองศักดิ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองลำพูน มีภาระงานด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์นวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามกคศกำหนด โดยมีการสังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครู เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู จัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้ และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน 2. งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ นายสมชาย ฟองศักดิ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองลำพูน ได้ร่วมกับคณะครู จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานกศน.พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น สนับสนุนให้ครูมีการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และมอบหมายให้ครูได้มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา นายสมชาย ฟองศักดิ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองลำพูน ได้มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และมีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานประจำปีให้กับบุคลากร ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม นายสมชาย ฟองศักดิ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองลำพูน มอบหมายให้คณะครูได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามวงจรบริหารงานคุณภาพ PDCA ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีความรู้ตามที่หลักสูตรสถานศึกษา สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย นายสมชัย ฟองศักดิ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองลำพูน ส่งเสริมและสนับสนุนให้ภาคีเครือข่าย เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายสมชัย ฟองศักดิ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองลำพูน นำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา จัดทำนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาสถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา วิธีการดำเนินงานให้บรรลุผลดังนี้ ด้านบุคลากร จัดให้ครูและบุคลากรของกศน.อำเภอเมืองลำพูน เข้ารับการอบรม เพื่อพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพของข้าราชการครูและบุคลากร ในรูปแบบของการอบรม ประชุมเชิงปฏิบัติการ สัมมนา ทัศนศึกษา จัดนิทรรศการ ศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ การจัดอาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น ห้องเฉลิมพระเกียรติศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืนในสถานศึกษา โดยมีฐานการเรียนรู้ ได้แก่ ฐานครัวบนดินกินฟรีทั้งปี ฐานนักรบองค์ดำ ฐานเจ้าชายรูปงามกับชะตากรรมอันโหดร้าย ฐานชีวิตสับสนคนใต้ดิน ฐานผลเปรี้ยวเขียวเหลือง ฐานรวมธาตุเป็นหนึ่งเดียว ฐานนางฟ้าเบิกบาน ฐานชีวิตไม่ติดดิน และฐานอ่านสนุกลุกนั่งสบาย ด้านสื่อนวัตกรรม แหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดทำสื่อนวัตกรรมในแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อาทิเช่น แผนการจัดการเรียนรู้ ใบงาน ใบความรู้ องค์ความรู้ ถอดบทเรียน ผลการประเมินการใช้ฐานการเรียนรู้ และแบบความพึงพอใจ เป็นต้น โดยจัดทำในรูปแบบ QR Code ของแต่ละฐานการเรียนรู้ เพื่อสอดรับกับโลกในยุค 4.0 และให้มีความทันสมัยต่อการใช้งาน ง่าย สะดวก สำหรับผู้เรียนและผู้รับบริการ ด้านความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ประสานสัมพันธ์กับชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการอยู่อย่างพอเพียง สร้างเครือข่ายกับหน่วยงานอื่น ๆ เช่น พัฒนาชุมชนอำเภอ ตำบล วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูน ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง กศน.อำเภอเมืองลำพูน ขับเคลื่อนและประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านกระบวนการด้านบุคลากร ด้านการจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ด้านสื่อนวัตกรรม แหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และด้านความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ผ่านการประเมินจากสถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ในแต่ละองค์ประกอบไม่ต่ำกว่าร้อยละ 80 ภายในปีพุทธศักราช 2565